สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนอักษรควบชนิดที่2กันนะคะ วันนี้มาเรียนอักษรควบที่เรียกว่าอักษรควบไม่แท้ อักษรควบไม่แท้คืออักษรควบที่มีพยัญชนะต้นสองตัวผสมกับสระเดียวกัน ได้แก่พยัญชนะตัวแรกคือ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา และสอเสือควบกับตัวรอเรือ แต่อ่านออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเพียงตัวเดียว ไม่ออกเสียง รอเรือเช่น จริง ไซ เศร้า สี ศรัทธา ปราศัย เศรษฐี สร้าง เสร็จ สร้อย สะ สง เสริม สวน เสริมสร้าง ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ